ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาสขอเสนอสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาสภายใต้การบริหารงานโดยนายประสายมณีวันผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอวานรนิวาสได้ดำเนินงานกิจกรรมต่างๆดังนี้ วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายประสายมณีวันผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอวานรนิวาสพร้อมด้วยบุคลากรสกรระดับอำเภอวานรนิวาสเข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระบรมราชินี ณ หอประชุมอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร ทุกวันอังคารของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาสได้จัดกิจกรรมหน้าเสาธงร้องเพลงชาติไทยสวดมนต์ไหว้พระและกล่าวอุดมการณ์รักชาติ ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร ในห้วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครูกศน.ตำบลสังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาสได้จัดกิจกรรมพบกลุ่มและกิจกรรมจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์การเรียนรู้ตำบล วันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายประสายมณีวันผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาสเข้าร่วมการประชุมติดตามการขับเคลื่อนงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายประสายมณีวันผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาสพร้อมด้วยนายสิริวัฒน์เทพประสิทธิ์ครูสกรระดับอำเภอวานรนิวาสเข้าร่วมการประชุมประจำเดือนสัญจร ณ หอประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพนานิคม วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาสได้ดำเนินการจัดพิธีปฐมนิเทศผู้เรียนและพิธีไหว้ครูประจำภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสกรระดับอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายประสายมณีวันผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาสมอบหมายให้บุคลากรสกรระดับอำเภอวานรนิวาสเข้าร่วมประชุมการแต่งตั้งกรรมการประจำสถานที่เลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับอำเภอเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยและเจ้าหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยณ ห้องประชุมอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายประสายมณีวันผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาสพร้อมด้วยบุคลากรสกรระดับอำเภอวานรนิวาสร่วมต้อนรับคณะกรรมการตรวจการประเมินผลงานและคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองระดับเขตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศาลาประชาคมบ้านหนองม่วงตำบลนาคำอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวสุทธิรัตน์วรราชครูกศน.ตำบลพร้อมด้วยนางสุภัตราคนใจบุญครูศูนย์การเรียนรู้ชุมชนได้เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติและส่งต่อความยั่งยืนให้กับชุมชนณศูนย์ปฏิบัติการชุมชนยั่งยืนบ้านสามแยกขันอาสาหมู่ที่หกตำบลคูสคามอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายประสายมณีวันผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาสเข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอวานรนิวาสครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอวานรนิวาสวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายประสายมณีวันผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาสพร้อมด้วยบุคลากรสกรระดับอำเภอวานรนิวาสร่วมเป็นเกียรติในการประกวดกองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่นระดับจังหวัดสกลนครและร่วมจัดบูธนิทรรศการกิจกรรมขับเคลื่อนและบูรณาการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดณศาลาประชาคมบ้านหนองม่วงตำบลนาคำอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายประสายมณีวันผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาสเข้าร่วมพิธีเปิดงานฉลองก่อตั้งเมืองและบวงสรวงเมืองวานรนิวาสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายวีระ ฤกษ์วานิชกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานในพิธี ณ เวทีกลางลานพระบรมรูปรัชกาลที่ ห้า อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายประสายมณีวันผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาสเข้าร่วมงานเดินแบบอนุรักษ์ผ้าไทยใส่ใจภูมิปัญญาท้องถิ่นในงานฉลองก่อตั้งเมืองและบวงสรวงเมืองวานรนิวาสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายชยุทธ วงศ์วณิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานในพิธีณเวทีกลางลานพระบรมรูปรัชกาลที่ ห้า อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาสได้ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการอบรมการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One ณ ห้องประชุมสกรระดับอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายประสายมณีวันผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาสพร้อมด้วยบุคลากรสกรระดับอำเภอวานรนิวาสเข้าร่วมกิจกรรมประกวดร้องเพลงลูกทุ่งหมอลำเพื่อจัดหารายได้สมทบกองทุนสมาชิกแม่บ้านมหาดไทยและร่วมต้อนรับนายชูศักดิ์รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครณเวทีกลางลานพระบรมรูปรัชกาลที่ ห้า อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายประสายมณีวันผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาสพร้อมด้วยบุคลากรสกรระดับอำเภอวานรนิวาสร่วมพิธีบวงสรวงพญาวานรและรำบวงสรวงพญาวานรในงานฉลองก่อตั้งเมืองและบวงสรวงเมืองวานรนิวาสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายสุขสันติวิเวกในอำเภอวานรนิวาสเป็นประธานในพิธีณ ลานพญาวานรหน้าที่ว่าการอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาสได้ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการอบรมส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาและเพิ่มอัตราร้อยละของการสอบผ่านปลายภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสกรระดับอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร ขอบคุณที่รับชม ท่านสามารถติดตามเราได้ที่ YouTube Channel ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาส